อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ผมรู้สึก เป็นเกียรตินะครับที่ได้มา ในงานการเปิดอาคารร้อยปี ของโรงเรียน เตรียม ศึกษาแล้วก็งานฉลอง ร้อยสี่ปี ของ ปอนอ มหาดิตุลอูลูม จังหวัดปัตตานีโรงเรียน เตรียมศึกษาวิทยาแห่งนี้ ได้พัฒนามาจาก ปอนอมหาดิลอูลูม เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว ซึ่งผู้ก่อตั้งชื่อว่า วันมูฮัมหมัดนูร <laughs> ชื่อตรงกับผมพอดีเพราะนั้นก็ถึงแม้ไม่ได้เป็นเจ้าของโรงเรียนแต่ชื่อก็มีส่วนเป็นเจ้าของโรงเรียน ได้เหมือนกัน <laughs> เวลาเจอผมท่านก็จะบอกทุกทีว่า เบนนองผู้แทน บาบอชอบคนคนหนุ่มนะตอนนั้นผมหนุ่มนะไม่ใช่อายุป่านนี้นะตอนนั้นผมน่าจะอายุยังไม่ถึงสี่สิบสาม บาบอนี่ นะไม่ฮะบาบอชอบเบนนอนะนะครับ เป็นคนหนุ่มมีความรู้บาบอนี่คือจินตนาการของบาบอแล้วสิ่งหนึ่งที่บาบอพูดผมยังจำทุกวันนี้บาบออยากเห็นคนอย่างเบนนอเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะ ผมก็คิดว่าตอนผมเป็นรัฐมนตรีแม่ไม่ทราบว่าบาบอ ยังอยู่หรือเปล่า แต่โดอาของ บาบอในวันนั้นผมว่าเป็นรอมัตบาบอเป็นเป็นคนที่ มีความรู้แล้วก็พัฒนาท่านเสียงดัง จริงๆผมก็ไม่ได้สนิทอะไรมากนะแต่ท่าน จริงใจอยากได้คนหนุ่ม ที่ ที่มีความรู้วันที่เราเปิดพรรคประชาชาติ จำได้นะ วันที่หนึ่งกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะ ตอนจะเปิด บาบอเมเนี่ย เป็นคนไป ขอโดอา โดอาทั้งมือใจแล้วน้ำตาก็เหมือนกับว่า อยากให้พรรคประชาชาติโต เนี่ยโดอาที่บริกัต ของ บาบอเมและบริกัตนั้นนะครับเพียงห้าปี ห้าปีถึงวันนี้ พรรคประชาชาติที่บาบอเอไปโดอาวันที่เราเกิดนั้น มันก็โตขึ้นแล้ว สามารถ จะเข้าสภาได้ถึง เก้าคน ห้าปีเท่านั้น แต่เราก็ไม่แปลก เพราะเด็กเดินได้ มันต้องมีที่เรียน แต่เด็กที่บาบอเมดูอาวันนั้น คนหนึ่งได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่งอยู่ข้างบาบอเมนี่ ห้าปี กระทรวงยุติธรรมเนี่ยผมว่า เป็นกระทรวงที่มีความหมาย เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญที่สุด ในบรรดากระทรวงทั้งหลาย เพราะมันมีอะไรจะใหญ่กว่าความยุติธรรม ถ้าให้ความยุติธรรมไม่ได้ บ้านเมืองก็ มันก็ไม่สงบ เพราะฉะนั้น ตักเดรอัลลอฮ์ ให้ท่านทวี ซึ่งปัจจุบันก็ทำหน้าที่ผมเนี่ยว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม เพื่อจะ อำนวย ความยุติธรรมให้ประชาชน ความยุติธรรมไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย ความยุติธรรมนั้นอยู่ที่ การปฏิบัติตามกฎหมายและการบังคับตามกฎหมาย การบังคับตามกฎหมายอย่างเดียวไม่พอ มันต้องประกอบด้วย คุณธรรม และจริยธรรม ความเมตตากรุณานี่คือสิ่งที่สำคัญ ฉะนั้น
Setia berbakti
สองสามครับ
untuk pertiwi Taburi kini berkembang berisi.